เนื่องจากว่าเราสืบทราบมาว่าวีว่าจะแสดงเป็นแม่ใช่ไหมก็รู้สึกว่าต้องเป็นชุดที่แบบสวยๆเตรียมชุดไว้ไม่ใส่ไปดูเจเจแสดงโอเคไหม เจเจแสดงเป็นมัมมี่นะ อันนี้แสดงเป็น shark เหรอวีว่าเป็น shark เหรอ
Welcome to our show. Welcome to our show.
Welcome to our show เหรอ ว้าว We first time สวัสดีค่ะ
What?
หนูชื่ออะไรนะคะ ออมได้ข่าวว่าหนูมีซ้อมการแสดงที่โรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไง วีว่าเขาไม่สะดวกเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวมีมีเล่าให้ฟังเอง ก็คือเท่าที่วีว่าเขาเล่าให้ฟังนะคะ เขาจะมีการแสดงและเขาได้แสดงเป็นคุณแม่ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงแสดงเป็นคุณพ่อ แล้วก็มีอีกคนแสดงเป็นคุณลูก ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ มีคนแสดงเป็นปลาฉลาม เป็น shark แต่มีมีไม่รู้เลยว่า shark มันจะเกี่ยวอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้อะอันนี้โชว์มันยาวไหมคะ
ไม่เขาให้นั่ง เขาไม่ให้อยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ แล้วเขาให้นั่งตรงไหนกันนะคะ
บางคนก็นั่งตรงนั้นบางคนก็นั่งตรงนี้บางคนก็นั่งตรงนั้น
อ๋อ แล้วทำไมทุกคนต้องนั่งต่างที่กันล่ะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวชักจะมางับเอาเดี๋ยวชักจะมางับเอา
เดี๋ยว shark จะมางับเอา แปลว่า shark เนี่ยว่ายน้ำวึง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 เร็วเลยไหมคะ ฮะ
วิ่งวิ่งเลย
ฮะวิ่งวิ่งเลยเหรอคะ แล้วคุณแม่เคยถูก shark งับไหมคะ วิ่งหนีทันเหรอคะ แล้วคุณแม่ต้องอุ้มลูกไหมคะ ไม่ต้องเหรอคะ ลูกโตแล้วเหรอคะ
อยู่เฉยๆได้เลย
อ๋อ คุณแม่อยู่เฉยๆได้เลย คุณแม่มีบทพูดไหมคะ ต้องพูดอะไรอย่างโง้นอย่างงี้ไหมคะ
ไม่พูดเลยไม่พูดเลย
ไม่มีบทพูดเลย แล้วมีคนอื่นได้พูดไหมคะ ไม่มีใครพูดเลย เรื่องก็คือมาปุ๊บ shark ว่ายไปว่ายมาวิ่งไล่จับคนนู้นคนนี้ จบอย่างเงี้ยเหรอคะ อ้าว แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นโชว์อะคะ
เขาให้เป็นโชว์
อ๋อ แต่ได้ข่าวว่าโชว์เนี้ยซ้อมนานมากเลยใช่ไหมคะ ไม่มีใครพูดอะไรเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ อ๋อ
พอเรียกเชียร์ก็พูดไมโครโฟนฮัลโหลบุยชื่อ ที่มิตตี้พอร์ตอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว มิสเฟลิเซียเป็นคนเล่าเรื่องแล้วนักเรียนก็ทำตามใช่ไหมคะ โอ้ แล้ววันแสดงต้องแต่งตัวยังไงไหมคะ
ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนเลย
อ๋อใส่ชุดนักเรียนเลย แล้วให้ใครไปดูได้บ้างคะ
ก็ทุกคนแหละ
รอทุกคนเลย มิมิไปได้ไหม ดีดีล่ะ คุณย่า คุณปู่ เวก้าล่ะ แล้วถ้าอาม่ากับอากงจะมา ได้หมดเลย และไม่มีเอากล้องไปถ่ายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เขาห้าม
เขาห้ามเหรอ อ้าวน้องเมก้าจะไปไหม น้องเมก้าจะไปไหมน้องเมก้าไปได้ไหม ได้ไปดูเจเจแสดงโอเคไหม เจเจแสดงเป็นมัมมี่นะ
เดี๋ยวมามีทุกคนจะมายืนรุมกันเลย
อ๋อเหรอ มัมมี่ของทุกคนจะมายืนรุมกันด้วยเหรอมิมี่จะไปอยู่แถวหน้าสุดดีไหม ให้มิมี่อยู่หน้าสุดหรือหลังสุด
น่าถูก
หน้าสุดแล้วมิมี่จะยิ้มให้วีว่าวีว่าจะยิ้มให้มิมี่ไหม วีว่าตื่นเต้นไหมคะ
อยากกินช็อกโกแลต
โอเคงั้นถ้าเกิดแสดงเสร็จเดี๋ยวมีเอาช็อกโกแลตให้3 เม็ดโอเคไหม
อยู่ที่ไหน
ยังไม่ได้ซื้อต้องซื้อตอนหลังแสดงเสร็จ อันนี้แสดงเป็น shark เหรอหรือว่าเป็น shark เหรอไหนเป็นมามีไงเป็น shark หรือเปล่า ไหน shark ทำยังไง วันนี้ได้ข่าวว่าหยุดเรียนว่ายน้ำเพราะต้องซ้อมใหญ่เหรอคะ แล้วเราพรุ่งนี้ต้องใส่ชุดอะไรอ่ะ
นักเรียน
ไม่ คุณครูเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนให้ใส่ชุดแบบอะไรก็ได้อะว่าต้องใส่ชุดแบบตามบทบาทอะ
อยากใส่ชุดนักเรียน
จะใส่ชุดนักเรียนเหรอคะหรอแต่ว่าคุณแม่คนอื่นๆเขาบอกว่าไม่ได้จะใส่ชุดนักเรียนนะ ไม่อยากใส่ชุดแบบให้เหมาะกับบทบาทของเราหรอ
วีว่าชอบชุดจีนจีน
ใส่ชุดจีนๆโอเคได้แล้วได้ข่าวว่ามีบทพูดวีว่าต้องพูดว่าอะไรนะคะ
ไม่วีว่าไม่ได้พูดอะไร
แน่ใจเหรอ แน่ใจอะแน่ใจอะแน่ใจอะ ลองซ้อมไหม
พูดว่า Well done to our show. Well done to our show.
Welcome to our show เหรอ ว้าวพูดคนเดียวเลยเหรอ
คุณครูเขาถอนก่อนว่า our show.
Oh yeah แล้วพูดว่ายังไงนะ
Well done to our show.
Well done เหรอ Welcome หรือเปล่า
Well done to our show.
Well done to our show.
จะ well อะ Well.
เราก็เช้านี้เป็นเช้าวันแสดงนะคะ ตื่นเต้นมาก เรากำลังนั่งกินข้าวเติมพลังกันอยู่ อย่างนี้เลย เรามีขนมปังทาแยมชุ่มฉ่ำสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ไข่ดาวแล้วเราก็จะต้องทำกันอุ้ยกินเก่งมาก ต้องทำการโชว์อ่ะตื่นเต้นไหมคะ เลือกชุดเองด้วยนะเนี่ยสงสัยอยากรู้มากเลยว่าชุดสวยๆเนี่ยจะเอาไว้ใส่ทำบทบาทยังไงนะ อ๋อ แล้วตกลงวันนี้มีบทพูดไหม ต้องพูดว่า Hello my name is Viva หรือเปล่าต้องพูดป่ะ ตื่นเต้นอะ แขกรับเชิญพิเศษนะคะ คุณเวก้ากับดีๆก็มา ซึ่งดู ท่ากินนมเขา เอาละค่ะ รายงานสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ส่งวีว่าเข้าห้องเรียนเรียบร้อย ประเด็นก็คือเมื่อเช้านี้ดิฉันมีการเตรียมชุดไว้ให้แบบสวยมาก เนื่องจากว่าเราสืบทราบมาว่าวีว่าจะแต่งเป็นแม่ใช่ไหม ก็รู้สึกว่าต้องเป็นชุดที่แบบสวยๆ เตรียมชุดไว้ไม่ใส่โวยวายลั่นบ้านว่าจะใส่กางเกง จะใส่กางเกง คือช่วงนี้เป็นอย่างนี้หนักมาก คือจะไม่ใส่กระโปรง ต้องใส่กางเกง อ่ะก็ไม่เป็นไร ชุดนี้ก็เลยเป็นชุดที่นางเลือกมาเองนะคะ ก็เอาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แบบไปเล่นอยู่ แล้วก็แป๊บเดียวอีกหนึ่งอึดใจนะคะ ก็จะได้เข้าไปดูโชว์ บอกตามตรงตื่นเต้นมาก เอาจริง วีว่าตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่แม่ตื่นเต้นมาก คือตื่นเต้นในที่นี้คือมันจะออกเป็นยังไงหรอ หมายถึงว่าแบบวีว่ายังไม่3 ขวบเลยทุกคน แล้วก็เหมือนแบบมันจะโชว์เป็นยังไง แล้วเขาจะทำตามที่คุณครูต้องโชว์ได้ไหม มันจะเป็นยังไงตื่นเต้นมาก คือเนี่ยแบบรอชมเลย คือในใจคิดว่าเขาน่าจะต้องแบบ ตื่นปะ แบบน่าจะแสดงไม่ได้หรือเปล่าหรือไงไม่รู้อะ แต่เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงตื่นเต้นมาก น่าจะต้องน่ารักสุดๆไปเลย
Shark in the park. Down at the park, a little boy is testing out his brand new toy. Timothy Pope, Timothy Pope is looking through his telescope. He looks at the sky, he looks at the ground, he looks left and right, he looks all around. And this is what he sees. In his loudest voice, Timothy cries, A shark? Fancy that! It's only a cat. Meow. Timothy Pope, Timothy Pope looks again through his telescope. He looks at the sky, he looks at the ground, he looks left and right, he looks all around. And this is what he sees. What a terrible sight! Timothy yells with all his might.
That your fear seems to hide deep inside your mind.
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะว่าทำไมถึงเต้นเก่งขนาดนี้คะ เฮ้ย ทำไมเต้นเก่งจังเลย เป็นไงบ้างคะดี
น่ารักมากเลย
น่ารักมาก
ว่าเก่งมากเลย
พี่ว่าเก่งมากเลยอะแบบว่าเต้นแบบเต้นยกมือยกไม้อะไรอย่างเงี้ยด้วยอะ ซ้อมนานไหมคะเนี่ยซ้อมนานไหมคะ ไหนชี้ตัวเองนี่อยู่ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ไหนสองหงไหนไหนไหนชี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วไหน shark มันทำท่ายังไง อุ้ย shark อยู่นี่โอเคแล้ววีว่าอยู่ไหน
นี่
เดี๋ยวมิมีก็มาจะต้องกลับแล้ว แล้วเดี๋ยววีว่าก็เล่นต่อกับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวดีๆก็มารับตอนเที่ยงเหมือนเดิม ดีไหม
มีใช่ไหม
มีดีดีวันนี้ดีดีมารับไม่ใช่มีเม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันนี้มีเมจะไปทำอย่างอื่นให้ดีๆมารับโอเคปะ
เป็นอะไร
อะไรนะทำไมวีว่าเก่งจังเลยอะคะขอเคล็ดลับได้ไหมคะทำไมเก่งจังเลยคะ เก่งอะเดี๋ยวไปเล่นต่อแล้วโอเคไหม มีอะไรจะฝากฝังไหมคะ บ๊ายบายไหมคะ หลับไปแล้วเหรอคะ เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณดีๆ
ประทับใจมากครับรู้สึกว่าลูกเราโตแล้วอะดีว่าแบบ
จริง
มีความสุขกับโรงเรียนมากแล้วก็ วันนี้มีแต่เรื่องดี
คือย้อนกลับไป ตอนที่เราส่งวีว่าตอนแรกๆอะไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ วันนี้นักเรียนไปโรงเรียนมาสนุกไหมคะ
ไม่เอาหนูไม่เอาหนู
ว้าย
ร้องไห้กับพี่ว่า ไม่ เรียกกับพี่ว่า ไม่เรียกกับพี่ว่า
ว่าดูว่าลืมตาขึ้นปะเนี่ย ตาบวมหมดแล้ว ลืมตาขึ้นไหมอุ้ยแล้วกินน้ำมูกเข้าไปได้เค็มไหม
แม
รสชาติเป็นไงเค็มโอ้้รสชาติเค็มปะรสชาติเป็นไง
แม่ ไม่เรียกกับพี่ว่า
คือไม่คิดด้วยซ้ำว่านางจะยืนเต้นอยู่ตรงนั้นแล้วไม่วิ่งมาหาเราอะคือนี่มันคือแบบสุดยอดมากอะ
ๆจริง
คือแบบว่าคิดไม่ผิดที่พาลูกเข้าโรงเรียนแต่สุดท้ายลูกก็ต้องเข้าโรงเรียนแต่มันรู้สึกแบบรู้สึกดีอะ
อืม
เนอะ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  เนอะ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 
ใช่ก็ขอบคุณคุณครูทุกคนที่ดูแลลูกเราเป็นอย่างดี
ใช่น่ารักมากส่วนน้องคนนี้เป็นไงบ้างครับรีวิวเจเจหน่อยเรารู้เรื่องไหมเราไม่ต้องร้องไห้สักแอะเลยเหรอเราแบบเรานิ่งๆเลยเหรอนี่เรามาชมโรงเรียนใช่ไหมมาแบบ visit school ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเรียนนะโอเคไหม
อืม
โอเควันนี้ก็ได้จะประมาณนี้ค่ะ